ช่วงเด็ดเรื่องดังสนับสนุนโดย
โลชั่นกันแดดปาริสเพอร์เฟคซัน
ทีวีพูบุฟเฟ่กดดอกจัน 357 เฉพาะ AIS
นิตยสารสไปซี่
ผู้หญิงกับแฟชั่นนะคะ เป็นของคู่กันจริงไหมคะ
ค่ะ
แต่ชุดนักศึกษาไทยนะคะ ถูกมองเป็นเพียงแฟชั่นเซ็กซี่ คุณคิดว่ามันดีแล้วหรอคะ
ปัญหานี้จะมีทางออกและวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
คือเป็นแฟชั่นนะครับผมก็เข้าใจแต่ว่าบางทีก็อาจจะมากเกินไปอะไร
ในประเทศไทยก็มีเยอะนะคือใส่กระโปรงสั้นๆมีฟิตๆอะไรเงี้ย
เครื่องแบบนักเรียนนักศึกษาถือเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความเป็นปัญญาชนของผู้สวมใส่ หากแต่ปัจจุบันนี้ชุดนักศึกษาไทยถูกมองว่าเป็นเรื่องของแฟชั่น และกลายเป็นบ่อกเกิดของปัญหาอาชญากรรม
ไม่ว่าจะเป็นนิสิตชุดนิสิตนักศึกษา หรือเป็นชุดทำงานปกติ ถ้ามันว่าวิวอย่างนั้น ผมว่าเสี่ยงต่อการเกิดอาชญากรรมทางเพศแน่นอน
สาเหตุที่ต้องมีการกำหนดแบบแผนชุดนักเรียนให้เป็นมาตรฐานเดียวกันหมดทั้งประเทศ
ใครกำหนดอ่ะไม่มีเราไม่มีกำหนดจากส่วนกลางเลย กฎหมายได้กำหนดให้เป็นอำนาจของมหาวิทยาลัยเป็นคนออกระเบียบคือไอ้เครื่องแบบของมหาลัยที่กำหนดมามันอาจจะไม่ค่อยถูกใจนะไม่เป็นไปตามรสนิยมของตัวเองไม่ทันสมัยกับส่วนที่สองเนี่ยเพราะว่ามีคนบางคนนะมีนิสิตนักศึกษาบางคน ไม่ว่ามหาลัยจะออกระเบียบแบบแผนอะไรมาฉันจะต้องไม่ทำตามไม่ใช่เขาผิดนะแต่เป็นความรู้สึกว่าอยู่ในระเบียบไม่ได้ยิ่งออกระเบียบเครื่องแบบมาดูมันเฉยๆเนี่ยเขายิ่งพยายามจะไม่ทำ
ถ้าเกิดเราไม่ทำตัวให้เป็นที่น่าจับตามองอาชญากรรมมันก็ไม่เกิดหรอก
หน้าที่ของเราคือหลักๆแล้วคือเรียนหนังสือเสื้อมันก็สั้นๆตัวเล็กๆซื้อมาราคาเท่ากันไม่คุ้มหรอกครับซื้อเสื้อตัวใหญ่ดีกว่าได้ผ้าเยอะกว่าตั้งเยอะ
จากผลสำรวจของสื่อญี่ปุ่น พบว่าชุดนักศึกษาไทยติดอันดับเซ็กซี่ที่สุดในโลก สาเหตุมาจากชุดนักศึกษาหญิงที่เสื้อรัดติ้ว และกระโปรงสั้นเกินพอดี
ไอ้ที่ทำเรตติ้งกันมาเนี่ยผมว่าไม่ใช่เครื่องแบบแล้ววิธีการเขาทำไงเขาส่งคนมาสำรวจทุกประเทศอ่ะหรือเขาใช้ส่งภาพไปประกวดกันไปเรตติ้งกันไอ้ภาพที่ส่งไปมันคงไม่ใช่ตัวแทนของทั้งประเทศคงไม่ใช่เครื่องแบบของนักศึกษาแต่เป็นการแต่งกายของนักศึกษาบางกลุ่มที่ผิดระเบียบไม่ใช่เครื่องแบบ
ยิ่งเราไปทำตัวให้เซ็กซี่ว่าแวมในชุดนักศึกษามันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็จะโทษใครไม่ได้เพราะว่าเราไม่ระวังตัวเอง
อย่างน้อยมันเป็นการฝึกตนเองให้อยู่ในกรอบข้อบังคับของสังคมอย่างน้อยเป็นสังคมเล็กๆในมหาวิทยาลัยเพราะว่าเขาจบไปแล้วเนี่ยเขาต้องไปทำงานการไปทำงานเนี่ยจะอยู่ในสังคมใหญ่จะมีระเบียบข้อบังคับเยอะกว่านี้
ชุดนักศึกษามันไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการศึกษามากกว่าว่าเขาไปเรียนไปอะไรหรือเปล่า
สถานการณ์การแต่งกายของนักศึกษาไทยจะดีขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับความเข้มงวดของสถานศึกษา และการใช้วิจารณญาณของปัญญาชนผู้สวมใส่เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับตนเอง
สาวๆ ควรแยกแยะให้ออกนะคะ ว่าการแต่งตัวที่ดีนั้นค่ะ ควรแต่งตัวให้ถูกต้องตามระเบียบ อย่าแต่งตัวตามแฟชั่นค่ะ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ
ได้เวลาเสิร์ฟข่าวร้อนๆกับทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357กันแล้วล้วงลึกกับข่าวแรกที่งานนี้ปาปารัสซี่เราเห็นกันจะๆว่าหนุ่มซันดาวรุ่งช่อง7กำลังลันลาสวีทหวานกับสาวเอี้ยมนักแสดงใหม่ช่อง7อีกคนแหมจีบกันไม่แคร์สาวกระติบเลยนะจ๊ะจากนั้นหันมาฟังกูรูทีวีพูล้วงลึกข่าวลือสมาร์ทแรงขออึฟ fierce ผู้หญิง5บาป
เพียนเขาบอกมาแชร์พระเอกอักษรย่อสอเสือจากวิกน้อยสีโทรไปขออึ๊บ
แล้วเปลี่ยนเลนไปฟังเรื่องสยองของสาวขนมจีนกันต่อเลย
คือเราไปพักครั้งนั้นคุณแม่หนุ่มจีนไปด้วยค่ะพอเข้าไปในโรงแรมพอขึ้นไปบนห้องแม่แบบอาเจียนเลยค่ะ
และสุดท้ายวันนี้วันเกิดแมนสุภกิจดีเจภูมิคู่แฝดเพชรพลอยจัสตินบีเบอร์ร่วมอวยพรพวกเขาได้วันนี้เลยนะคะส่วนพรุ่งนี้วันเกิดไบร์ทดันลัดฮาวเวิร์ดอวยพรได้หลังเที่ยงคืนของวันนี้ที่ทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 9 มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
When the cat is away, the mice will play.
แมวไม่อยู่หนูร่าเริงค่ะ
ขอขอบคุณผ้าอ้อมเด็ก Diapers กาแฟทริสเลนคอฟฟี่บล็อกเบิร์นเฟิร์มผ้าอนามัยโมเดส ยาท่าน้ำขาวตรากระต่ายบินและทีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357 ค่ะ
และใครที่มีความสามารถพิเศษแบบแปลกๆนะคะ ก็ยังติดต่อเราได้ค่ะ 027339000 ค่ะ
ค่ะ
เรามีรางวัลรอคุณอยู่แน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ